สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับใหม่อีกครั้งนะคะ กับช่อง M Little Design แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาทำการออกแบบหนังนะคะ เราจะมาซ่อมโทรศัพท์มือถือของใหม่เองนี่แหละ เพราะว่าเกิดหน้าจอตกแตกนะคะ ไปถามร้านซ่อม ร้านซ่อมจะเอา สี่พัน นะคะ ใหม่ก็เลยสั่งจอมาจาก Lazada แล้วก็มาทำการเปลี่ยนเองซะเลยนะคะ อย่างแรกเลยเราก็แกะก้น เอ้ย แกะน็อตที่ตูดออกก่อนนะคะ มันจะมีสองตัว น็อตตัวนั้น เมื่อแกะออกแล้วเราก็เอาหน้าจอออกแง้งข้างๆนะคะ แล้วก็ดึงกลับมาข้างหลัง ก็จะมีขอล็อกอยู่ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะเป็นสายแพรนะคะ ที่หุ้มอยู่ เหล็กหุ้มอยู่เป็นเหล็กของสายแพรจอนะคะ เนี่ยเราก็ทำการเอาออก เราควรไว้น็อตเป็นกลุ่มๆนะคะ คือแยกให้เป็นสัดส่วนไปเลยว่าน็อตอันไหนเป็นของส่วนไหน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นนะคะ จะยุ่งจะหาไม่เจอนะคะ ถ้ามันหลงเข้ามาหากัน ก็พยายามเรียงให้เรียบร้อยนะคะ จำให้ได้ จำให้แม่นว่าเราวางน็อตตรงไหนอะไรแบบเนี้ย ส่วนข้างบนตรงนี้จะเป็นแพรของกล้องนะคะ เราก็ทำการรื้อเหมือนเดิม เมื่อแกะน็อตหมดแล้วเราก็ดึงสายแพรออก ดึงสายแพรออกเพื่อที่จะเอาหน้าจออันใหม่มาเทสดูก่อนนะคะ ว่าหน้าจอจะติดไหม เพราะหากหน้าจอไม่ติด เราจะได้ทำการเคลมส่งคืนให้ทางร้านนะคะ เพราะว่าหากเราแกะสติกเกอร์ แกะอะไรออกไปแล้ว หรือว่าติดกาวอะไรแล้ว คือทางร้านจะไม่รับคืนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหน้าจอจะติดไหม มาลุ้นกันก่อนติดนะคะ อันนี้งบไม่เกินห้าร้อยนะคะ ตีว่าห้าร้อยแล้วกัน หน้าจองบห้าร้อย โอเคค่ะ ติด ลองมาสัมผัสดูว่าลูกเล่นดีไหม แบตเตอรี่อ่อน สำหรับไหม ไหมว่าก็โอเคนะคะ กับราคาห้าร้อยบาทอะ แล้วก็เล่นลื่นไหลแบบเนี้ย คือโอเคได้เลยอะ ดีกว่า สี่พัน แน่นอนอะ แล้วเราก็ปิดเครื่องนะคะ เพื่อเอาหน้าจอที่เทสออก ดึงสายแพร โอเค อันนี้จะเป็นรอบๆเนี่ยค่ะ จะมีน็อตอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะคะ เราก็เอาน็อตข้างๆนั้นออกเพื่อเอาแผ่นเหล็ก ออกมาที่เป็นแผ่นฝาหุ้มนั่นแหละค่ะ ใหม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเขาเรียกอะไร เพราะใหม่ก็ไม่ได้ไม่ใช่เป็นช่างเนาะ แค่เอามาซ่อมเองเฉยๆ แล้วเราก็ทำการย้าย ย้ายกล้อง ย้ายตัวสแกนนิ้ว ให้มาอยู่กับจอ จออันใหม่นะคะ เพราะว่าจออันใหม่มาแบบตัวจอเปล่าๆพร้อมสายแพรแค่นั้นเอง เหมือนแพรกล้อง หรือตัวสแกนนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องย้ายมาจากหน้าจออันเก่า ให้เราพยายามดูนะคะว่าอุปกรณ์ส่วนไหนวางไว้ตรงไหน เราจะได้ไม่หลงนะคะ ส่วนอันที่จับอันนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์บางส่วนของตัวกล้องนะคะ เราได้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เราก็ทำการประกอบได้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบ เพราะเรามือใหม่
เหลือนจากเนื้อว่างนั่น
ค่อยๆทำ ค่อยๆฝึกไปนะคะ อันนี้ส่วนจอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต่อกันที่ปุ่มสแกนต่อเลย ทำเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบ แต่พยายามแบบทำคนเดียวอะไรแบบเนี้ย อย่าให้เพื่อนมายุ่ง เพราะเดี๋ยวกลัวว่าน็อตจะหาย พอหายแล้วคือมันลำบากไง เราต้องมานั่งหามาอะไรแบบเนี้ย เพราะน็อตทุกตัวมีความสำคัญ ขาดตัวหนึ่งตัวใดไปอ่ะ อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ อันนี้เมื่อเราประกอบ ตัวสแกนลายนิ้วมือกับกล้องเสร็จแล้ว ครอบมาค่ะ ที่ว่าดึงไว้ อันนี้มันจะอยู่ข้างๆนะคะ จะมีน็อตอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะคะ เราก็ใส่ให้หมด พอใส่ให้หมดแล้วเราก็ ทดลองเทสหน้าจอดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าติดหรือเปล่า อันนี้คือรอบนี้รอบจริงนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เทสแล้ว อันนี้คือแบบทำจริงเลยรอบเนี้ย เมื่อทำการประกอบส่วนอื่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ ประกอบส่วนหน้าจอเลยค่ะ ก็คือเอาฝาหน้าจอ กดลงไปนะคะ ก่อนที่เราจะกดนะคะ ตรงปลายระหว่างช่วงกล้องอะค่ะ จะมีเหมือนตัวล็อกอยู่อะค่ะ ให้เราดึงหน้าจอมาข้างล่างสักนิดนึง แล้วก็ผลักขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ทำการกดกดกดให้มันดังแก๊ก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 ให้มันเรียบนะคะ อันนี้เราไม่ติดกาวก่อนนะคะ เผื่อมีปัญหาอะไรภายใน สองสาม วันนี้ มันจะได้ เคลมได้ค่ะ เรามาเมื่อเสร็จแล้วเราก็มาลองเปิดเครื่องดูกันค่ะ เปิดเครื่องติดนะคะ สำเร็จเรียบร้อย เนี่ย เปรียบเทียบอันใหม่กับอันเก่า โอเคค่ะ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลัง